สวัสดีครับ ผมเบนซ์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ ก็อันดับแรกก็เป็นความรู้สึกที่ยินดีนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีที่ได้กลับมาร่วมงานกับ Chiang Rai United อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็อันดับแรกครับก็พยายามจะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ทีมได้จบอันดับที่ดี แล้วก็หวัง ในบอลถ้วยนะครับ สักหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะโชว์ผลงานออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็มีความสุขแล้วก็สนุกกับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับ <laughs> ก็คิดถึงโดยรวมนะครับ ผมว่าก็ มีสิ่งดีๆที่ร่วมกันมาในอดีตนะครับ ก็หวังว่า บรรยากาศแบบนั้น และความรู้สึกแบบนั้นจะกลับมาสู่เชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยถ้าจะให้มองย้อนกลับไปว่า เชียงราย ถ้าในมุมมองของผมผมมองว่าเป็นความเรียบง่ายนะครับ แต่ประกอบไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ครับฝากถึงแฟนบอลชาวเชียงรายทุกท่านนะครับ ก็ ยังไงก็มาให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนนะครับ ทั้ง ในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะครับ หวังว่าปีนี้จะเข้ามาให้กำลังใจนักฟุตบอลเราเยอะๆนะครับ แล้วก็สนุกและมีความสุขไปร่วมกันครับ